ทุกคน ถึงแล้ว ประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน อันแนว เห็นไหม ขึ้นมาแล้วพิชิตแล้วครับ ยอดเขาเทียนเหมินซานเมืองจางเจียเจี้ยประเทศจีน นะครับเมื่อสักครู่ เราขึ้นไปบนยอดข้างบนนะแล้วก็ตอนนี้ได้ลงมาอยู่ตรงช่องประตูสวรรค์แล้วได้ถ่ายไปแล้วด้านบนนะครับ ตอนนี้ เราลงบันไดเลื่อนนะทั้งหมด10 12 ตัว เดินบันไดนั่งยืนตรงบันไดเลื่อนลงมา ซึ่งบันไดเลื่อนมันอยู่ในเขานะ ลงมาข้างล่างสวยงามมาก แล้วก็ลงมาที่ลานตรงนี้ครับ สุดยอดจริงๆ พิชิตแล้ว ประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน ใช่ไหมดูคน เยอะมาก <coughs> ครับ เมื่อสักครู่นี้ฝนตกนะตกหนักมากอันนี้หยุดแล้วโชคดี ซึ่งตอนเดินขึ้นเขาเมื่อกี้นะครับนั่งกระเช้าขึ้นเขา ก็ไม่ตกนะครับ แต่พอจะลงบันไดเลื่อนมาฝนตกหนักมากเลยแล้วเนี้ยพอถึง ลงบันไดเลื่อนลงมาเพื่อที่จะชมประตูสวรรค์ด้านล่างฝนไม่ตกนะฝนหยุดแล้วไหมด้านพื้นนะแฉะยังแฉะอยู่เลยนะ เห็นไหม สวยงามสวยงามมาก สวยจริง นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีโอกาสได้มาเมืองจางเจียเจี้ยนะครับ <coughs> นี่เรายังอยู่บนเขานะ ดูนะนักท่องเที่ยว เยอะมาก เห็นไหมครับ คนเยอะมากคนทั้งหมด เราแล้วประมาณวันหนึ่งก็เป็นหมื่นคนขึ้นนะครับตรงนี้ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการซ่อมแซมปรับปรุงเพิ่มเติมนะส่วนด้านหน้ามันจะมีป้ายเป็นป้ายตัวอักษรทองนะแต่มันก็มองไม่เห็นนะเพราะว่า กำลังก่อสร้างมีการแก้ไขซ่อมแซมอยู่ตรงนั้นนะฮะ เห็นคน เดินมาไหมครับ เห็นนะลิบๆนะฮะ นี่ครับคือทางเดินลงถ้าเราไม่ลงบันไดเลื่อนนะครับ อันนี้จะเป็นบันไดที่ต้องเดินลง ถ้าเดินลงมาจะรวมทั้งหมดประมาณ 999 ขั้นนะครับถึงจะลงมาถึงบริเวณจุดไฮไลท์พื้นว่างตรงนี้แล้วดูนะตรงนี้ เห็นไหมฮะมีน้ำตกด้วย เห็นเปล่า เห็นไหม มีน้ำตกอะสวย เหมือน ยอดเขาสูงแหงนคอตั้งบ่าเลย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะปรับกล้องขึ้นไปให้เห็น ยอดเขาได้เปล่า ไม่ได้นะเพราะว่ากล้องมัน แท็กหน้าอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดู นี่เห็นแล้วเห็นไหมครับ นี่ ยอดเขาเทียนเหมินซานพิชิตได้แล้วเห็นไหมครับทุกคน นะพยายามปรับกล้องอยู่ นะเพราะกล้องมันแท็กหน้าอยู่เห็นไหมครับ เห็นแล้วยอดเขาเทียนเหมินซาน สวยงามสมคำล่ำลือ ได้มีโอกาสมาแล้วเห็นไหมสวยงามมาก ครับ มาครับได้เลย นะครับหนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสองสาม นี่ เย้ ชี โอเคครับหลายรูปเลยเลือกเอาเลยนะครับ
เราก็เป็นโปรดิวเซอร์นะเดี๋ยวเราจะ
<laughs>
ไอ้นี่ดูที่พูดตามเที่ยว
ใช่ครับ <laughs> พี่เดชพาเที่ยวครับท่อง Facebook
พี่เดชเนี่ย
พี่เดชพาเที่ยวครับ อันนี้ของ YouTube ครับของ Facebook ก็มี ครับ
เอา YouTube
อันนี้ Facebook ครับ
โอเค โอ้ดีดีดี
เราต้องหันไม่ใช่อย่างนี้ปุ๊บ พักพริบหน้ามานี่เลย ถ้าจะให้ถ่าย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ครับนี่ได้เวลากลับแล้ว หมดเวลา อยู่มานานนะถ้าอยู่ตอนนี้เป็นเวลาเมืองไทยก็เวลาเมืองจีนก็อยู่ที่ 5:30เริ่มเย็นแล้วครับ ต้องรีบลง นะครับ เดี๋ยว อำลาเทียนเหมินซานอีกที ไปแล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอเคครับบ๊ายบายเทียนเหมินซานไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย